ล่าสุดพี่น้องคะพี่หมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ออกมาพูดสิ่งนี้ให้กับบอสโจกับทางบอสโจเนาะหลังจากที่ผ่านเรื่องราวนะคะ ในการประชุมเนาะในการประชุมเคลียร์ทุกประเด็นเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบลงภายในวันนี้จนหมด แล้วพี่หมิวพี่น้องคะไปสังเกตไปบางแบบไปดูทางบอสนะคะทางไลฟ์สดเนาะรู้สึกว่าป๊าดพี่น้องคะ นุ่มโจ ตาลุโตนคักพี่น้อง ทั้งเป็นไข้ทั้งบ่มีเสียง แต่เพิ่นก็ยังสู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางพี่หมิวนะคะบอกว่าบอสคือเป็นตัวอย่างให้กับเด็กให้กับทีมงานทุกคนในวงจริงๆ นั่นเอง เพราะว่าประมาณเมื่อวานนะคะ ประมาณมื้อเช้าอะพี่น้องประมาณมื้อเช้านะคะ ทางพี่หมิวค่ะ ออกมาพูดถึงทางหนุ่มโจยมนินทร์บอกว่า หลังจากประชุมเมื่อวาน สีหน้าของพ่อโจ หนูบอกตรงๆเลยนะคะ รู้โตนพ่อแฮงหน้าพ่อจนแดงทั้งบ่สบายบ่มีเสียง ทั้งเครียดเรื่องงาน พ่อคือตัวอย่างของลูกๆอีหลีแม่นเมื่อยปานใดพ่อก็สู้ทำงานสู้เด้อพ่อลูกๆก็สิสู้ไปนำนั่นเองพี่น้องคะเนาะถ้าใครได้เห็นสำหรับช่วงที่ทางหนุ่มโจนะคะทำการพูดนะคะ ประชุมจะได้เห็นว่าหน้านะคะพี่น้องหน้าแดงก่ำบักคักหนาโอ้โหเหมือนกับว่าแดงมากๆเลย แล้วพูดใส่ไมค์อาจจะไม่มีเสียง แต่ก็พยายามที่จะ ปิดประเด็นทำให้มันแบบว่าคลายคลี่คลายลงในประเด็นนี้ เพราะว่าแฟนคลับก็โจมตีต่างๆมากมายว่าทำไมบอสโจไม่มาดูแลลูกสาวไม่มาอย่างนั้นอย่างนี้ เยอะนั่นเองค่ะพี่น้องคะเข้าใจทั้งบอสโจอยู่เนาะทั้งการทั้งงานกันหลายอย่างหลายแนว นั่นเองพี่น้องแล้วแบบพี่น้องคะหรือโตนเพลินเนาะในการที่แบบ สู้มาจนถึงวันนี้เนาะทั้งวง1วง2ก็เป็นกำลังใจให้กับทางหนุ่มโจนะคะ แล้วทีนี้ค่ะหลังจากที่หมิวนะทำการโพสต์ลงไปหนุ่มโจยมนินทร์ค่ะออกมาตอบกับคอมเมนต์ด่วนเลยค่ะ ในเรื่องราวนี้บอกว่าขอบใจนะลูกพ่อยังไหวสู้ไปพร้อมกันนั่นเองพี่น้องแฟนคลับแต่ละคนป๊าดอ่อนซ่อนค่ะคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายกับเรื่องราวนี้บางคน 4-5 บรรทัดก็มีสำหรับคอมเมนต์ในครั้งนี้เดี๋ยวเรานะคะ ขออนุญาตอ่านให้แฟนคลับได้ฟังกันเนาะในคอมเมนต์ที่บางส่วนบางตอนก็แล้วกันค่ะเพื่อนบอกว่าแกคงแบบว่าเสียใจอยู่มากแหละ เพราะแกกับลูกสาวอีหลาคืออุงอิงนะคะ ลงทุนทั้งแรงกาย แรงใจ แรงเงิน พาองค์กรมาไกลขนาดนี้ บางวันนอนแค่2-3 ชั่วโมงเอง หรือไม่ได้นอนทั้งวันคิดงานถ่ายคอนเทนต์ เดินไปกับกทมอีสานกับอุงอิงกทมอีสานไปกับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บพี่น้องคะ แต่ก็ดันมาโดนลูกทีมทำตัวไม่ดี และเสียบข้างหลังแกกับลูกแกคงเหลือใจอยู่ว่าสันพี่น้องค่ะแฟนคลับก็คือคอมเมนต์กันเยอะ บางคนท่านนี้ค่ะบอกว่า พ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกฮักแพงกัน เบิ่งกันไปบ่ว่าสิสุขหรือทุกข์แต่คันลูกเต้าทะเลาะกัน หรือบ่ถืกกัน อิจฉาริษยากัน พ่อแม่ก็เป็นทุกข์บางเทื่ออยากให้น้องๆทุกคนนะเบิ่งพี่ก้อยเป็นตัวอย่างอ๋อพี่ก้อยเคยผิดพลาดเพราะหลงเชื่อคนรอบข้างหลายเกินไป จนลืมความตั้งใจของเจ้าของเฮาคือหมอลำเฮามักหมอลำ เฮามาลำเพราะมันคืองานที่เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุขบ่ได้มาลำเพื่อสิแข่งกับไผหรือสิเด่นดังกว่าไปกว่าไผ เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดแค่นั้นก็พอ ตอนนี้พี่ก้อยพี่หมิวพี่บอมแปมคือตัวอย่างให้น้องทุกคนควรเอาเป็นแบบอย่างมากเลย ในการปรับทัศนคติในการใช้ชีวิตอยู่ในวงหมอลำกับคนหมู่มากกำลังใจเสมอครับ เนี่ยพี่น้องคอมเมนต์ดีมาก อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ยาวจริงๆค่ะ เพื่อนบอกว่า ในฐานะแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกฟันเฟืองมีความสำคัญในตัวเอง แล้วก็ที่จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนสร้างสรรค์ผลงานในวงเนาะแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าวงนั้นเขามีการเด่นหรือดังกว่าหรืออะไรก็ตามแต่ละ มันเกิดกระแสเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้คนพยายามอยากเข้ามาชมผลงาน เช่นวงหนึ่งก็มีพี่อุ๋งอิงก็คือมีอุ๋งอิงอะเนาะวงสองที่กำลังมีกระแสมาแล้วก็คือนางยักษ์คือพี่หมิวเป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าวงไม่ส่งเสริมกัน คนคนเดียวก็ไปไม่รอดนะคะ ฉะนั้นทั้งหางเครื่องดนตรีนักดนตรี เวทีระบบสีสีเสียง ทีมงานโฆษกตลกพิธีกร รวมทั้งดาวดวงอื่นๆก็ต้องส่งกัน งานถึงจะออกมาดี เป็นที่ประทับใจให้สำหรับผู้ชมทั้งหลายและก็ผู้จ้างงาน พี่น้องค่ะคอมเมนต์นี้ดีมาก เหมือนกับว่าทุกคนที่เป็นบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งหรือวงสองต่างเป็นฟันเฟืองกันทุกคนขาดคนใดไปคนหนึ่งพี่น้องคะมันก็ขับเคลื่อนไปบ่ได้หรือว่าขับเคลื่อนไปได้อยู่แต่มันมีการติดขัดขัดติดขัดข้องในจุดจุดหนึ่งจุดจุดหนึ่งพี่น้องเนี่ยแหละแฟนคลับแต่ละคนคือพูดออกมาได้ดีมากๆเลยซาไปไล่อ่านมาเบิงซาไปเบิงมาแต่ละคอมเมนต์พี่น้องเนี่ยเขาคือผู้ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ คนที่เขาสร้างปัญหาก็มีแต่แบบว่าคนที่เขายังอคติอยู่ยังแยกไม่ออกพี่น้องค่ะ จริงค่ะ เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะผู้บริหารหางานหารายได้สร้างอาชีพ หัวหน้าหักกว่าทุกตำแหน่งอาจไม่ได้ ยกแต่เป็นสิ่งที่แบกคือแบกทุกอย่างครับพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทางหนุ่มโจยมนินทร์นะคะขอให้เศร้าซวงเศร้าไข่และกาขอให้ว่าเรื่องเล่านี้ผ่านพ้นไปโดยดีเนาะสำหรับวันนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานทั้งวงหนึ่งและวงสองขอให้สู้ๆกับทุกเรื่องราวเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ข้าวเหนียวข่าวเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ